ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินเล่นStudioครับ วันนี้เรามาในคลิปเซนไซย่า Character Profile นั่นเองครับ โดยในคลิปนี้เราจะกล่าวถึงเพกาซัสเซย่านั่นเองครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปกันเลยครับ ก็ เรามาเริ่มที่ ข้อมูลโปรไฟล์ส่วนตัวของเจ้าตัวก่อนเลยนะ เพกาซัสเซย่านั้นเกิดวันที่ 1 ธันวาคมฮะส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 53 กิโลกรัมนะฮะกรุ๊ปเลือด B ปัจจุบันนี้ก็ถ้าไม่รวมภาคโอเมก้าก็อายุ 13 ปีครับ เป็นเซนต์ระดับบรอนซ์เซนต์ฮะกลุ่มดาวประจำตัวคือกลุ่มดาวเพกาซัส สถานที่ฝึกเพื่อความเป็นเซนต์นั่นคือ Sanctuary ฮะโดยเซย่าได้ถูกเลือกให้ไปที่นั่นนั่นเอง ประเทศกรีซ ได้รับการสั่งสอนจาก Silver Saint อย่างอีเกิลมารีนฮะ ต่อไปเรามาดูท่าไม้ตายที่ใช้ในเรื่องกัน โดยเซย่าถ้าในคอร์สเพกาซัสเซย่าจะใช้ท่าไม้ตาย 3 ท่านะฮะ โดยหลักๆจะมีท่าที่1ฮะเพกาซัสหมัดดาวตกครับ โดยเพกาซัสหมัดดาวตกเนี่ยจะประกอบไปด้วยคันจิของคำว่าริวเซฮะที่แปลว่าดาวตกกับเคนที่แปลว่าหมัด จากนั้นก็เป็นเพกาซัสที่แปลว่าม้าบินหรือเพกาซัสนั่นเองครับ โดยท่าที่2เนี่ยเป็นเพกาซัสหมัดดาวหางฮะ โดยจะประกอบไปด้วยคันจิของคำว่าซุยเซที่แปลว่าดาวหางแล้วก็ ริวเซ เคนอเคนที่แปลว่าหมัดฮะเพกาซัสก็แปลว่าเพกาซัสเช่นเคยครับ แล้วก็เพกาซัส Rolling Clash ครับ อันนี้ก็ตามชื่อครับเป็น Rolling ก็คือการหมุน Clash ไม่เป็นการบดใช่ไหมเออใช่ ถ้าไม้ตายเพกาซัสหมัดดาวตกจะเป็นการต่อยในรูปแบบกระจายครับตามข้อมูลที่ปรากฏในเรื่องบอกไว้ว่าเพกาซัสหมัดดาวตกนั้นคือสามารถต่อยได้ 165 หมัดต่อ 1 วินาทีนะฮะเป็นความเร็วเสียงเป็นหมัดความเร็วเสียง เพกาซัสหมัดดาวหางจะเป็นท่าที่รวมพลังไว้ในจุดเดียวและชกอีกฝ่ายโดยตรงนั่นเองครับ ส่วนเพกาซัส Rolling Clash จะเป็นท่าที่เซย่าจะลัดอีกฝ่ายจากด้านหลังและพุ่งขึ้นสู่ฟ้าและจากนั้นก็ ดิ่งลงสู่พื้นให้ศัตรูกระแทกกับเพดานพื้นนั่นเองครับ ผู้ให้เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นคือคุณโทรุคุริยะนะครับผู้ให้เสียงภาค อามูโรเลในซีรีส์กันลัมแล้วก็กันดั้มกันลัม
お前らには遠慮しねえぜ。ペガサス流星拳。二度もぶった。親父にもぶたれたことないのに。
ส่วนผู้ให้เสียงภาคภาษาไทยนั่นคือน้าอิทธิพลมามีเกตหรือพี่จูนของเราเองนะฮะเจ้าของเสียงภาคลูฟี่นะมังกี้ดีลูฟี่นะฮะ
30 วินาที ฉันจะจัดการหมอนี่ใน 30 วิ จัดเต็มกันไปเลย
มองเห็นแล้ว
ต่อไปเรามาดูข้อมูลของคลอสกันนะฮะโดยคลอสของเซย่านั้นจะเป็นคลอสระดับ Bronze Cross นั่นเองฮะ คลอสระดับ Bronze Cross นะฮะโดยได้ reference ลงมาจากม้าบินเพกาซัสม้าในตำนานจากปกรณัมกรีกนั่นเองครับ โดยเป็นม้าที่มีรูปร่างสวยงามมีปีกกำยำนะฮะเกิดมาจาก จังหวะที่วีรบุรุษเพอร์ซิอุสฟันคอของ กอกอนเมดูซ่าและในจังหวะที่เลือดนี่พุ่งออกมาเนี่ยครับทำให้เพกาซัสเกิดออกมาแต่ว่าในจังหวะที่เพกาซัสเกิดออกมานี่ก็มีคริซาออซึ่งเป็น พี่น้องของเพกาซัสเนี่ยเกิดมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพกาซัสเนี่ยในจังหวะที่เขาเกิดมาตอนแรกนี่เขาเป็นม้าที่ดีดดีดมากดีดแบบอารมณ์แบบจะไปซื้อม้าไปซื้อกี่เม็ดเขาเรียกเป็นตัวหลายตัวหน่อยก็ดีด
ไปยุโรปเนี่ย
จะไปซื้อม้า
แล้วเพาะได้กี่เม็ดน่ะ
เขาเรียกเป็นตัว
ดีดไหม
ถ้าหลายตัวหน่อยมันก็ดีด
เดี๋ยวมุกอะไรเนี่ย นั่นแหละ ในจังหวะที่เขาวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยรอยเท้าของเพกาซัสมันได้ทำให้เกิดน้ำพุฮิปโปคิลินีเนี่ย นั่นเองครับเขาว่ากันว่าเป็นน้ำพุที่นักกวีนี่ต่างชื่นชมกันแบบเฮ้ยต้องไปดูให้ได้สักครั้งนะ และนอกจากหน้าที่วิ่งป่วนแบบดีดดีดม้าม้าดีดแบบอารมณ์จะไปซื้อม้ากี่ตัวเขาเรียกเป็นเม็ดเขาเรียกเป็นตัว หลายตัวน่ะก็ดีด มุกพี่ระเบิดต้องมาแล้ว
ไปยุโรปเนี่ย
จะไปซื้อม้า
แล้วเพาะได้กี่เม็ดน่ะ
เขาเรียกเป็นตัว
ดีดไหม
ถ้าหลายตัวหน่อยมันก็ดีด
นั่นแหละนอกจากหน้าที่ป่วนไปทั่วของพี่แกแล้วก็คือว่าพี่แกยังมีหน้าที่เก็บสายฟ้าให้กับเทพยืนไม่ขึ้นอะไรคือเทพยืนไม่ขึ้นเทพสุดไม่หามุกนี้เปลี่ยนใหม่ กูไม่เอามุกนี้เปลี่ยนใหม่วะ ครับใช่แล้วหลังจากนั้นไอ้ม้าดีดม้าเนี่ยจะไปซื้อม้าเขาเรียกเป็นเม็ดเขาเรียกเป็นเม็ดไอ้เดี๋ยวเขาเรียกเป็นตัวหลายตัวหน่อยก็ดี
ดีดไหม
กูว่ากูเริ่มหลอนแล้วว่าแม่งพูดถึงม้าบ่อยเนี่ยเอาเป็นว่านั่นแหละ ม้าเปกาซัสก็ถูกปราบโดยเบโลโลฟอนซึ่งเป็นองค์ชายโอรสของกษัตริย์เมืองโคลินนั่นเองฮะครับและหลังจากนั้นเนี่ยไอ้หนุ่มเบโลโลฟอนนี่ก็ขี่ม้าดีดม้าม้าดีดนะไปซื้อกี่เม็ดเขาเรียกเป็นตัวหลายตัวหน่อยก็ดีด เดี๋ยวว่า ดีดไหมหลายตัวหน่อยก็ดีดนั่นแหละแล้วก็ไปปราบอสูรคิเมล่านั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ของเพกาซัสเซย่าครับเฮ้ยทำไมสั้นดีจังวะแต่มันเป็นข้อมูลโปรไฟล์ส่วนตัวไง ส่วนบทบาทของเซย่านั่นคือเซย่านั้นเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกรับเลี้ยงโดยคิโดะมิซุมาสะแต่จริงๆไม่ใช่ฮะในเนื้อเรื่องในมังงะเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าเซย่านั้นเป็นลูกของ อะไรเขาเรียกว่า คุณชายร้อยเมียดีกว่าครับ ที่อ้างว่าเซย่านั้นเป็นเด็กกำพร้านะแต่จริงๆคือเป็นลูกของเขานั่นแหละ ส่วนอีเด็กอาเทนาหรือไอซาโอรินั่นแม่งเป็นลูกเลี้ยงนะที่ได้จากไอโอลอสนั่นเองครับ ครับแล้วเซย่าก็เป็นหนึ่งในเด็ก หลายคนนะ1 ใน 10 คนที่ถูกเลือก ให้กลายเป็น Bronze Saint และกลับมาในศึกกาเลเซียนวอร์นั่นเองฮะ ก็จะมีหลายคนเลย ก็ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูล Character Profile เล็กๆน้อยๆของเซย่าครับส่วนข้อมูลเชิงลึกอย่างอื่นเนี่ยเราจะมาคุยกันในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ดีดไหม
ถ้าหลายตัวหน่อยมันก็ดีด